พอคนอื่นเริ่มเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเราเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเออจริงๆมันก็ได้นะเราเองเราก็พอจะทำอันนี้ได้ดีเหมือนกันนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Alljit Podcast และวันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่อีฟสวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องไม้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้องถามก่อนว่ามีใครเป็นไหมที่เวลาได้รับคำชมเรามักจะไม่กล้ารับคำชมหรือว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
อืม
วันนี้มาจะมาชวนพี่พูดคุยเรื่องไม่มั่นใจในตัวเองเวลาที่คนอื่นมาชมหรือเราจะกลับมาภูมิใจและมั่นใจในตัวเองได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
ก่อนอื่นเลยความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะมันเริ่มต้นหรือว่าเกิดมาจากอะไรได้บ้าง
ค่ะ คือความไม่มั่นใจ มันคือมุมมองที่เรามีต่อตัวเองว่าเราอาจจะยังดีไม่พอเราอาจจะยังเก่งไม่พอ เราอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่พอดี
อืม
สำหรับอะไรเลยเนี่ยพอเราเชื่อมั่นว่าเราจะดีหรือยังเราจะเก่งหรือยังเราก็จะเริ่มแบบไม่อยากทำอะไรเนาะหมายความว่าพอเราไม่มั่นใจในตัวเองเราก็จะไม่กล้าทำอะไรแม้แต่การที่เราจะทำอะไรบางอย่างก็ยังตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่าแบบอันนี้มันจะดีไหมนะ
อืม
อันนี้มันจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าอันเนี้ยมันจะดีพอแล้วหรือยังในการที่เราจะทำซึ่งพอเรามาด้วยความเชื่อหรือมุมมองบางอย่างที่มีต่อตัวเองแบบเนี้ยมันก็จะทำให้ความมั่นใจเรามันน้อยลงแล้วมันก็จะเริ่มกังวลว่าไอ้ที่ทำออกมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนก็จะเริ่มกลัวกับผลลัพธ์ของมันแล้วก็เริ่มไม่แน่ใจว่าอยากจะทำมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมากไปกว่านั้นเลยคือความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยมันถูกซ่อนด้วยการที่เราต้องการความรักและการยอมรับจากคนอื่น เพราะว่าถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ดีเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนต้องยอมรับได้แต่พอเราไม่มั่นใจมันอาจจะมาจากการที่ตัวเราเองนั่นแหละมองว่ามันอาจจะไม่ดีมันอาจจะแย่ถ้ามันไม่ดีมันแย่เท่ากับคนอื่นอาจจะไม่ยอมรับมันก็ได้คนอื่นอาจจะรู้สึกไม่ดีกับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งคิดแบบนั้นมันยิ่งไม่มั่นใจเนาะว่าถ้าเรามีความเชื่อว่าเรายังดีไม่พอแล้วเราก็มีมุมมองว่าถ้าเราดีไม่พอคนอื่นจะไม่รักและไม่ยอมรับในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาความมั่นใจมาจากไหน
อืม
แล้วความสงสัยในตัวเองมันก็คงเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆกับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองว่าไอสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันพอดีแล้วมันดีพอบ้างแล้วหรือยังค่ะอืม
มายเป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ว่า
ค่ะ
ชอบตั้งคำถามแบบนั้นกับตัวเองว่า
อือหือ
เราทำมันนี้ดีไหม อย่างนั้นดีไหมมันเหมือนทั้งไม่มั่นใจแล้วก็แบบลังเลความลังเลมันเกิดขึ้นมาด้วยแสดงว่าความไม่มั่นใจก็มี
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
background ของแต่ละคนที่แตกต่างกันด้วย
คือความไม่มั่นใจมันมาจากประสบการณ์ของตัวบุคคลด้วยว่าเขาอาจจะโตมาแบบการที่ทำอะไรก็มักจะถูกตัดสินถูกต่อว่าถูกตำหนิหรือแม้กระทั่งการถูกเปรียบเปยหรือเปรียบเทียบก็ตามอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราโตมาแบบนั้นเนี่ยเราเองเราจะเอาความมั่นใจมายังไงได้บ้างแล้วพี่ยกตัวอย่างเหตุการณ์ว่าสมมติว่าเราตั้งใจเรียนมากๆเลย3.89เลยนะ
อืม อืม อืม
พอเราได้ยิน 3.89 บางคนรู้สึกว่าโอ้เก่งจังเลย แต่ในขณะเดียวกันคนสำคัญในชีวิตเราบอกเราว่าทำไมไม่ 4.00 ล่ะ
กว่านี้ได้ไหมอืม
ทำไมไม่ทำให้ได้ดีกว่านี้ เขามองไม่เห็นเลยว่า 3.89 นี่เราต้องใช้อะไรบ้างกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้ เขามองไม่เห็นแม้กระทั่งความพยายามของเราที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์นี้มา ประสบการณ์เรามันก็จะทำให้เราระวังตัวมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าขนาด 3.89 มันยังดีไม่พอเลย ฉันต้อง 4.00 เท่านั้น ประสบการณ์มันคงหล่อหลอมมาได้เรื่อยๆ ทีนี้มันก็จะเริ่มเชื่อแล้วมันก็จะเริ่มสงสัยในตัวเองแล้วว่ามันจะยังไงดีล่ะ เราควรจะทำยังไงดีเพื่อให้ไปถึงตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเริ่มแบบมีความสงสัยในความสามารถของตัวเองว่าอ๋อ แปลว่าเรายังไม่เก่งใช่ไหมมัน 4.00 สิมันถึงจะเท่ากับความเก่ง
อืม
คือพอเราเริ่มสงสัยแล้วเราก็มีความเข้าใจว่าดีดีที่สุดเท่านั้นถึงจะต้องทำเราก็จะเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่เราไม่แน่ใจว่าอันนี้ดีที่สุดหรือยังแต่สุดท้ายไอ้ความสงสัยมันก็จะยังไปเขย่าเราให้เราไม่แน่ใจอีกว่าไอ้เนี่ยมันดีพอหรือยังแต่ละคนก็จะเจอประสบการณ์มาไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะเรียนรู้แล้วเป็นนักสู้ก็ได้กับการที่แบบก็แล้วแต่แล้วกันว่าแบบก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วถ้าคนสำคัญในชีวิตมองไม่เห็นถึงความพยายามถึงการทำดีแล้วเราโตมาด้วยความเชื่อกับตัวเองว่าเราดีไม่พอ
อืม อืม
หรือเราไม่เชื่อในศักยภาพหรือความสามารถของตัวเองพอเราโตมาในวัยหนึ่งเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเองนะคะน้องไม้อืม
พอเราเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจแล้วค่ะเวลาที่เราทำอะไรบางอย่างเนาะ
อืม ค่ะ
เราก็จะได้รับคำชม
อืม
อย่างถ้าเป็นแต่ก่อนเวลาที่ได้รับคำชมอะค่ะเราไม่กล้าที่จะรับคำชมนั้นเก็บมาใส่ตัวค่ะไม่รู้ว่าเราจะ
อืม
react คำชมนั้นอย่างไรอะ
อืมอืม
อืม ก็เลยมีข้อสงสัยอยากถามทีว่าเกี่ยวเนื่องกับ Imposter Syndrome ไหม
คือการที่เราแบบว่ายอมรับคำชมจากคนอื่นไม่ได้มันคืออาจจะไม่ได้แปลว่าเราไม่เชื่อแต่ว่าเรารู้สึกขัดแย้งในจิตใจของตัวเองเพราะว่าเราเชื่อกับตัวเองมาโดยตลอดว่าเราดีไม่พอเราไม่ได้เก่งอะไรเลยเราไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยพอมีวันหนึ่งมีคนมาบอกว่าเอ้ยมันดีแล้วนะมันเก่งมากพอแล้วนะเราก็จะสงสัย แล้วเราก็จะแบบรู้สึกลังเลใจว่าเราเป็นแบบนั้นจริงไหมเพราะ เราเชื่อมากว่าเราดีไม่พอและเราเก่งไม่มากพอเวลามีคนมาชมมันก็จะขัดแย้งแล้วมันก็จะรู้สึกกระอักกระอ่วนมันรู้สึกกระวนกระวายที่จะรับคำนั้นเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะในความเชื่อของเราอ่ะเราเชื่อมากว่าเราไม่ได้เก่งนี่
อืม
เพราะฉะนั้นคำชมนั้นก็จะถูกปัดตกไป
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกกระอักกระอ่วนกับคำชมนั้นเพราะเราไม่เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราเคยชินกับการมองตัวเองแบบนั้นมันก็เลยทำให้เวลาที่มีคนมาชมมีคนมาบอกว่าเราทำได้ดีเราอาจจะไม่สามารถที่จะรับกับความรู้สึกนั้นเข้ามาได้เพราะเราอาจจะ มีมุมมองต่อว่าเราไม่ได้คู่ควรกับความสำเร็จหรือเราไม่ได้คู่ควรกับคำชมอะไรใดๆเพราะฉันไม่ได้เก่งจากประสบการณ์เดิมของฉันที่มันบอกมาว่าฉันไม่ได้เก่งฉันคงไม่ได้คู่ควรกับคำชมนั้นหรอกมันคงเป็นแพทเทิร์นประมาณนี้ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วเวลาได้รับคำชมมาเขาก็จะตีกันเองอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราจะมีวิธีเริ่มรับมือกับคำชื่นชมนั้นอย่างไรดี อืม
พี่ว่าเวลาที่มีคนชมไม่ว่าเรื่องอะไรสิ่งที่มันแบบ neutral หรือมันง่ายที่สุดที่เราจะทำได้คือยิ้มและตอบรับไป
อืม
คือข้างในเราจะยังเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้แต่อยากให้เรายิ้มแล้วรับมันเข้ามาก่อนอาจจะรับด้วยคำขอบคุณหรือแก้ความเคอะเขินของตัวเองด้วยอะไรก็ได้โอ้เหรอคะหรืออ๋อขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยรับมันก่อนคือก็แค่ยิ้มด้วยความเคอะเขินอย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งไปปฏิเสธมันว่าโอ้ไม่หรอกค่ะมันยังไม่ดีเลยหนูว่าหนูทำอะไรได้มากกว่านี้รับมันมาก่อนก็รับมันมาได้คือเวลามีคนชมนั้นแปลว่าเขามองเห็นศักยภาพบางอย่างของเราทีนี้พอเรารับคำชมด้วยการยิ้มรับหรือคำขอบคุณหรือมีคำพูดอะไรกลับไปก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็ค่อยๆอินไปกับความรู้สึกนั้นของเราสักเล็กน้อยเนี่ยเพื่อเพิ่มประสบการณ์อารมณ์ทางบวกกับการที่คนอื่นมองเห็นศักยภาพจริงๆของตัวเราเองว่า
เออ อืม เออ อืม อืม
คนอื่นก็ยังมองเห็นเลยมันอาจจะเก่งก็ได้เราก็อาจจะเริ่มมีคำถามในหัวกับตัวเองว่าหรือไอ้ที่เขาชมเราทำอะไรได้หรือเปล่านะก็จะเป็นโปรเซสต่อมาที่พี่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องจำเป็นก็คือเราอาจจะฝึกตั้งคำถามกับคำชมเหล่านั้นแหละว่ามันเป็นแบบนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างบางคนเวลาที่ทำอะไรได้ดีเขาก็จะไม่คุ้นชินใช่ไหมไอ้ความไม่คุ้นชินนั่นแหละมันทำให้เราเคอะเขินที่จะรับคำชมหรือทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วนที่จะรับแต่ถ้าเราฝึกตั้งคำถามว่าเขาชมว่าวันนี้เราพูดดีมากเลยเราก็กลับไปดูว่าเพราะอะไรเขาชมว่าเราพูดดีนะ
อืม อืม
เออหรือเราพูดดีตรงไหนบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเออถ้าเราเริ่มคุ้นชินฝึกตั้งคำถามเนี้ยครั้งต่อไปเวลามีคนมาชมลองถามเขากลับก็ได้ว่าแบบ
อืม เราพูดดีตรงไหน
เออ
อืม
ไม่ว่าพี่พูดดีตรงไหนนะอะไรเงี้ยโอ้ไม่เห็นตรงไหนหรออะไรอย่างเงี้ยเออเออขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะได้เป็นการเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ในเรื่องของความเชื่อที่มีต่อความสามารถของตัวเองว่าฉันดีไม่พอพอคนอื่นเริ่มเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเราเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเออจริงๆมันก็ได้นะเราเองเราก็พอจะทำอันนี้ได้ดีเหมือนกันนี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราแบบฝึกกับตัวเองบ่อยๆแล้วเราก็พยายามตั้งคำถาม
อืม
แล้วเรากล้าที่จะถามกลับบ้างเราก็จะเริ่มมี item ว่าเราทำอะไรได้ดีบ้างใช่ไหมทีนี้อีกอันนึงที่พี่มองเห็นว่าถ้าเราฝึกเรื่องนี้ได้ก็คือเรื่องของการที่คนไม่มั่นใจเรามักจะไม่กล้ารับคำชมแล้วเราก็มักจะมีแต่คำว่าแต่ว่า
อืมใช่
โอเคแต่ว่า อ๋อพูดได้ดีค่ะแต่ว่ามัน
อืม
หนูว่ามันน่าจะดีกว่านี้ลองเก็บมันไว้หน่อยลองค่อยๆแบบ fulfill ความรู้สึกว่าเออเราพูดได้ดีนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอาคำว่าแต่ว่าทดมันไว้ในใจทดมันไว้เลยว่าเออรู้แหละว่าเดี๋ยวมันจะมาอีกความคิดเนี้ยแต่ว่าเราลองแบบเอามาแค่ประโยคนั้นก่อนว่าเราพูดได้ดีทดแต่ว่าไว้ในใจเราจะได้ไม่มีคำอะไรที่มันมาแย้งประสบการณ์ด้านบวกของเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะเริ่ม fulfill ว่าอ๋อโอเคมันดีนะถ้าเราฝึกทดกับคำว่าแต่ว่าได้บ่อยๆหรือว่าทิ้งมันไปบ้างก็ได้เนี่ยเราก็จะได้มีแบบประสบการณ์ใหม่ๆกับความสามารถของตัวเองมันก็จะค่อยๆไปลดความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเวลาที่คนอื่นชมมาใช่ไหม
ค่ะ
ไม่กล้ารับแล้วก็ชอบ search ในอินเทอร์เน็ตว่าแบบเราจะตอบรับคำชมนั้นยังไงดีเออ
อ๋อค่ะ
ใช่แต่พอพี่พูดอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออเราชอบสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง
อืมอืม
อย่างเวลาคนชมเราจะชอบแบบเฮ้ยแต่ถ้าอย่างนั้นมันจะได้ดีกว่านี้นะ
อ่า
เออใช่พอดินพีพูดก็รู้สึกว่าเออเราสามารถทิ้งคำนั้นไปได้นะถ้าคนชมเราเยอะๆในเรื่องที่เราทำได้ดีอ่ะมันก็ช่วยเสริมความมั่นใจให้เราได้เหมือนกัน
อ่าอ่า อ่า
อ่า
ค่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะดีพออะแต่ว่ามันอาจจะดีได้กว่านี้นะแล้วพี่ก็จะมีคำถามในใจว่าแล้วเมื่อไหร่หรืออะไรที่จะบอกว่าอันเนี้ยมันดีพอแล้ว
อืม
อืมอืมเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะดีพอได้ที่ตรงไหนเพราะถ้าวันเนี้ยสมมตินะวันเนี้ยเรารู้ว่าถ้าพูดแบบเนี้ยมันจะดีกว่าเราคงเลือกตั้งแต่วันนี้อะ
อืม ค่ะ
เออแต่การที่คนอื่นมามองเห็นว่าวันนี้เราพูดดีมากเลยนั่นก็แปลว่าวันนี้เราเลือกที่ดีที่สุดแล้วในการตัดสินใจณตอนนี้ของเราเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันมีวิธีการที่พูดได้ดีกว่านี้มันมีประเด็นไหนที่เราพูดได้ดีกว่านี้วันนี้เราคงเลือกขึ้นมาแล้วใช่ไหม
อืม อืม
แต่เราไม่รู้ไงว่ามันมีอะไรที่มันดีกว่านี้เพราะฉะนั้น
ใช่
ฝึกเก็บคำว่าแต่ว่าไว้บ้างหรือทิ้งทิ้งมันไปไว้บ้างหรือวางมันไว้บ้างอะไรเงี้ยเราจะได้เห็นว่ามันได้เออ
อืม
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะอยากถามพีฟว่าเราจะมีวิธีเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราได้ยังไงบ้าง
อือหือ อืม
ถ้าเกิดว่า คำชมเหล่านั้นน่ะ ก็ยังทำให้เรารู้สึกว่ามันจริงหรือเปล่าเราจะมั่นใจจากคำชมนี้ได้ยังไง
อืมอืม อืมอืมจริงๆความไม่มั่นใจมันมาจากการที่เราต้องการให้มันดีที่สุดมันสมบูรณ์แบบที่สุดโลกนี้ไม่มีอะไรแบบนั้นนะทุกคนมีความขาดขาดเกินเกินเป็นของตัวเองไม่เก่งเรื่องนึงพี่อีฟเก่งเรื่องนึง
อืม อืม อืม
ไม่แย่เรื่องนึงพี่อีฟแย่เรื่องนึงคือเราไม่มีทางทำเรื่องไหนให้มันสมบูรณ์แบบได้แบบทั้งหมดของชีวิตเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตัวเองก่อนว่าแบบ คนที่ไม่มั่นใจมันคือการที่เรานั่นแหละต้องการความสมบูรณ์แบบแต่ถ้าเราเข้าใจว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น
อืม
มันไม่มีอะไรต้องร้อยไม่มีอะไรศูนย์แต่มันมี10 20 30 40 50 60นะ
อืม
ถ้าเราอยู่ตรงไหนที่มันพอดีพอดีกับตัวเอง เช่นแบบโอเคเป็น คนพูดพอดแคสต์ที่อยู่ที่ประมาณ70เราโอเคแล้วเราไม่ต้องไปถึง100ก็ได้เพราะร้อยนี่ใครนะไอดอลคนไหนที่ถึง100พี่ก็มองไม่ออกแต่เรารู้ว่า70เราพอดีกับตัวเองแล้วเราไม่ได้อึดอัดเราทำประมาณนี้เราโอเคให้มองเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องร้อยแล้วเราไม่ต้องโหยหาความสมบูรณ์แบบมากนักเราก็จะผ่อนคลายกับตัวเองได้มากขึ้นให้ตัวเองเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆบ้างเหมือนกับที่ยกตัวอย่างกับน้องมายไปว่าพอเรามีความเชื่อกับตัวเองแบบนี้มากเข้ามากเข้ามันก็จะทำให้เรามองไม่เห็นศักยภาพด้านที่เราทำได้ดีเลย เราเอาแต่แบบบอกว่าเรื่องนี้มันดีไม่พอเราเอาแต่บอกว่าเราไม่มีความสามารถแต่มันจริงหรอคนหนึ่งคนโตมาแล้วจะไม่มีข้อดีอะไรเลยมันเป็นไปยากมากมันอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าที่เราทำมันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราอาจจะพูดไม่เก่งแต่เราฟังเก่งนะเราอาจจะกินไม่เก่งแต่เราทำกับข้าวเก่งนะงั้นแปลว่าในเรื่องเดียวกันเราลองมองหามันหน่อยว่ามันพอจะมี
อืม
ศักยภาพอะไรหรือมันพอจะมีข้อดีอะไรของตัวเองในเรื่องนั้นๆไหมอะไรเงี้ยถ้าเราฝึกบ่อยๆเราก็จะเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเพราะเรามีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วว่าอ๋อโอเคกินไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ทำกับข้าวเก่งเอากลับกันทำกับข้าวไม่เก่งพี่เองพี่กับเพื่อนสนิทคนนึงเพื่อนทำกับข้าวเก่งมากพี่ทำกับข้าวไม่เป็นแต่กินเป็นเพราะฉะนั้นพี่ก็จะรู้สึกว่าโอ้ทำไมเพื่อนนี่ทำกับข้าวได้หลายอย่างจังคือบางทีไปกินข้าวที่ร้านอาหารในการแค่ชิมกับข้าวหนึ่งอย่างเพื่อนก็จะรู้แล้วว่าไอเนี่ยมันประกอบไปด้วย
ค่ะ อืม
มีซอสอะไรบ้างพี่ก็รู้สึกว่าโอเคแค่กับข้าวไง อร่อยกับไม่อร่อยอ่ะ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีศักยภาพแต่เรารู้ว่าอันเนี้ยเรียกอร่อยหรือยังใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องเดียวกันมันมีมุมมองได้หลากหลายอย่างมากไม่อยากให้มองตัวเองแค่ฝั่งเดียวว่ามันไม่มีอะไรดีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บางที
อืม อืม อืม
เวลาที่เราทำอะไรลงไปอ่ะไอ้ความไม่มั่นใจมันทำให้เรามองหาความสุขได้ยากมาก เพราะว่าเราจะมองแค่ว่า มันต้องดีเท่านั้นมันต้องที่สุดเท่านั้นมันต้องเก่งมากๆเท่านั้นระหว่างทางที่เราทำอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราลืมที่จะมองความสุขระหว่างทางไปด้วยว่าอ๋อ มันมีคนอยู่หลายๆคนเนาะที่พร้อมจะช่วยเรามันมีอะไรอีกหลายๆอย่างเหมือนกันเนาะที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากความไม่มั่นใจของตัวเองนี่แหละพอเราไม่มองหา ด้านดีๆของตัวเองเลยเราก็จะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตของเราเลยเพราะฉะนั้นการมองหาความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำการมองหาข้อดีของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มมีประสบการณ์ความสุขอะไรบางอย่างกับตัวเองได้ง่ายขึ้นเราก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำนี่มันไม่ต้องมั่นใจอย่าง100%ก็ได้เรื่องบางเรื่องมันก็ทำไปอย่างไม่มั่นใจเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันพี่ว่ามันอาจจะช่วยให้ใครหลายๆคนสามารถแบบก้าวข้ามผ่านความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมค่ะ
วันนี้นะคะไมค์ก็ได้ชวนพีพูดคุยถึงเรื่องความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไม่กล้ารับคำชมว่าเราจะมีวิธีกลับมามั่นใจในตัวเองได้อย่างไรน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณผู้ฟังได้ค่อยฟื้นฟูความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาอย่างที่พีบอกเขาว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์อะเราไม่ต้องจำเป็นที่ต้อง100%ในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องก็ได้ไม่งั้นก็เราอาจจะใช้ชีวิตยากเกินไปหรือว่าจนหาความสุขของตัวเราไม่เจอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆค้นหาอะไรบางอย่างประสบการณ์ต่างๆที่ทำให้เรากลับมาค่อยๆชอบตัวเองหรือว่ามั่นใจในตัวเองกันนะคะวันนี้มายกับพีฟก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android